สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวย ฮานอยนะคะ หวยฮานอยของวันที่สิบ แต่แอดขออนุญาตสรุปของวันที่เก้าให้ก่อนนะคะ เราก็แตกไป แตกทั้งสี่นอยเลยนะคะ แตกตัวเจาะด้วยนะคะ โอ้ ตัวเจาะวันนี้หมานค่ะ เข้าทั้ง เข้าเกือบ ไปได้ทุกหวยเลยนะคะ เพราะว่าแอดชอบเอาสูตรนี้ไปเล่นค่ะ ก็สลับสับเปลี่ยนกันไปนะคะ บางทีแอดก็ไปตายเหมือนกันค่ะ ถึงจะเอาตัววิ่งเป็นตัวอื่น แต่ตัวเจาะแอดก็ยังเป็นสองกระดานนี้อยู่ค่ะ เป็นสองกระดานนี้อยู่นะคะ ไม่ไม่กระดานเล่นทั้งวันก็ฮานอยค่ะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้เจาะใหม่นะคะ แอดขี้เกียจคิด ลายตาเลยใช่ไหม หมานอยู่ค่ะ วันนี้ได้มาเยอะอยู่ พอค่าปลาทูนะคะ เพราะว่า โอ้สีน้อยเนาะสีน้อยเลิศมากเลยค่ะ ว่าเลยโอ้สามเจ็ดจริงๆด้วยทุกคน สามเจ็ดมากระหน่ำเลยค่ะ แปดสี่ ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่ามาหรือยังไม่ถึงคิวก็ไม่รู้ค่ะ มาสรุปกันนะคะฮานอยของเราแตกนอยกิดไปนะคะ ตัวเจาะสี่ห้าเลยนะคะ ตัววิ่ง วิ่งลูดของเรานะคะ เข้าสี่ได้เด้งเลยนะคะ ได้เด้งวิ่ง ได้เด้งวิ่งนะคะ นอยพีเข้าสองหกเก้านะคะ นี่สองหกเก้านะคะ แตกสามตัวเข้าเก้าสาม เข้าหกสาม ตัวเจาะทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่านอยปกกับนอย วี ไอ พี ตัวตัววิ่งลูดเราไม่ทำงานนะคะ ตัววิ่งลูดแอก็ตายวิ่งหกสี่ไปค่ะ แต่ว่าได้พวกนี้มาเสริมนะคะ เราก็ได้สามเจ็ดไปเนาะได้สามเจ็ดได้โอ้ได้เด้งเลยค่ะ ได้สามเจ็ดได้ เก้าห้านะคะแอดก็ไม่รู้ใครกลับหัวไหมตัวแอดกลับค่ะ ซื้อเลขไม่กลับตับแตกนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้ลูดนะคะ แอดก็ไปตัวเจาะเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าแอดไม่ลูด วิ่งเอาเฉยๆค่ะ เจ็ดสามโอ้เจ็ดสามออกขนาดเลยว่ะมาจริงๆด้วยค่ะเจ็ดสามนะคะ ออกสองนอยเลยค่ะ ออกสองนอยเลยนอยปกกับ วี ไอ พี รวยกันไปเลยนะคะสำหรับตัวเจาะแตกหมดนะคะ แตกหมดสี่นอยนะคะ แตกหมดสี่นอยใครเล่นนอยพัดนอย นอยพัฒนานอยสามัคคีนอยกาชาติยังไงก็โดนค่ะ เพราะว่าหกสี่มากระจายเลยค่ะ แต่ว่าไปนอยสามัคคีไปนอย พัฒนานะคะ สองนอยไม่มาค่ะ ปกกับ วี ไอ พี ไม่มาค่ะสำหรับตัววิ่งลูดนะคะ ตัววิ่งลูด ตัวเจาะของเราปังค่ะ วันนี้แตกสี่นอยนะคะสามตัวสามตัวแตก สามตัวแตกสองนอย อ๋อลืมเขียนหมดเลยลุ้นหวย ทุกคนก็ลองจับดูเอานะคะ ลองจับดูเอาแอดก็ทำตามที่แอดเล่นนี่แหละค่ะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายค่ะ แค่ชอบเล่นชอบจิ้ม ดวงมาก็เฮงแค่นั้นแหละค่ะ ก็เอามาแบ่งปันนะคะ ใครไม่ชอบก็ผ่านเด้อ ใครชอบก็ลองเอาไปพิจารณากันได้นะคะ สามตัวแอดให้ไปก็หาเลือกดูค่ะ หาเลือกดู หรือจะดูในตารางนี้หรือดูในตารางนู้นก็ได้นะคะ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องเอาที่แอดจับให้ก็ได้นะคะ จับเองได้เลย เพราะว่าแอดก็ทำตารางให้แล้วนะคะ ทำตารางสามตัวให้แล้วนะคะ ถ้าจะให้จับเป๊ะๆขนาดนั้น โอ้ยแอดไม่บอกใครหรอกค่ะ จับซื้อคนเดียวโลดคู่เดียว ถ้าแม่นขนาดนั้นนะคะ แอดก็ไปตามนี้ละค่ะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ สำหรับสามตัวอันนี้ก็เป็นที่ได้มานะคะ ได้มาวันนี้ใครก็ถ้าใครจะไปเล่นหุ้นก็ลองเอาสูตรนี้ไปเล่นดูได้นะคะ สูตรก็สูตรก็มีเข้ามีหลุดค่ะ พรุ่งนี้ก็มีหวยลาวด้วย หวยลาวของเราชอบออกฮานอยเนาะ หวยฮานอยชอบออกหวยลาวค่ะ ชอบเป็นนะคะ สูตรแอดก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ ย้ำว่าแอดให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ จะเลือกหยิบจับไปเล่นตัวไหน ก็พิจารณากันดูนะคะ เพราะว่าแอดก็เจาะให้ตามสูตรของแอดค่ะ สูตรไม่มีสำเร็จไม่มีตายตัวค่ะ ไม่มีเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นเพียงสูตรเป็นเพียงการคาดเดาว่าหวยจะมาประมาณนี้นะคะ ตัวไหนพอจะมาได้แอดก็จับให้ตัวไหนยังไงเพราะว่าแอดก็ไม่รู้ว่าหวยจะออกตัวไหน ทุกคนก็เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะอย่ามาว่ากันเด้อ เพราะว่าแอดก็แบ่งปันฟรีค่ะ แบ่งปันฟรีแค่ทุกคนเข้ามากดดูแค่นั้นค่ะ เพราะว่าหวยมันไม่ได้แม่นขนาดนั้นค่ะ ไม่ได้แม่น แอดก็แค่แบ่งปันค่ะ ก็แค่ฝากกดไลค์กดแชร์เฉยๆค่ะ มาดูก็กดถูกใจนะ ไม่ถูกใจก็กดถูกใจไปเถอะค่ะ กว่าจะคิดกว่าจะเขียนออกมาเนาะ เอามาแบ่งปันแอดก็ยังงงตัวเองว่าเออมาทำทำไมเนี่ย ทำแล้วบางคนก็แบบว่ามาว่ามาอะไรอย่างนี้แอดก็โอ้ มาทำให้เขาว่าสู้ทำเองซื้อเองดีกว่า เขาก็อยากมีช่องของเขาเนาะ <laughs> เขาก็อยากมีช่องของเขาบ้าง เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เอาไปพิจารณากันดูก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง แอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางค่ะ ไม่รู้จะแม่นจะเข้าหรือเปล่านะคะ แต่ก็พอไปได้พอได้ค่าปลาทูค่ะ ใครชอบตัวไหนก็หยิบจับไปนะคะ แอดก็ไม่ได้ให้ตามทุกตัวเนาะชอบก็เอาไปไม่ชอบก็ไม่ต้องเอาไปค่ะ มาดูวิ่งลูดนะคะ วิ่งลูดของวันที่สิบนะคะ วิ่งลูดของวันที่สิบแอดให้ไปที่สี่ห้าหนึ่งนะคะ สี่ห้าหนึ่ง จับคู่ให้ไปที่ห้าสี่ห้าสามห้าสองหก เออ มันต้องห้าสองห้าสามห้าสี่สี่แอดเรียงผิดนะคะ หกสองหกสามหกสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่นะคะ ตัวกันตรงนี้เอาสี่สี่ห้าห้าออกก็ได้นะคะ แอดจะเขียนหนึ่งสี่หนึ่งห้าแต่ว่าเขียนผิดนะคะ แอดจับคู่จากตรงนี้ได้นะคะ แอดก็เลยเอามาใส่เพิ่มให้นะคะ ใครไม่ชอบตัวกันก็ไม่ต้องไปก็ได้นะคะ ตัวกันแอดก็คิดว่าเป็นตัวที่จะมานะคะ บางรอบก็มา บางรอบก็ไม่มาเนาะ ทุกคนก็พิจารณาตัวเจาะเอานะคะ ตัวเจาะเอา ไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นยังไง อันนี้เป็นเลขส่วนตัวของแอดนะคะ เป็นเลขส่วนตัวของแอดที่บางที แอดจะซื้อติดไว้เป็นประจำค่ะ แต่ <laughs> แต่ช่วงนี้ไม่มาเลยค่ะ ไม่มาเลยนะคะ ก็มีมาบ้างเข้าบ้างนะคะ แต่ก็ทิ้งนางไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็เพิ่มมานะคะ สามห้าเพิ่มมาจะแก่ขึ้นอีกหนึ่งปี ก็เลยซื้อไว้ค่ะ ซื้อติดไว้ ในตารางของเรานะคะ ในตารางมีหกสามศูนย์นะคะ หกเก้าสามศูนย์ สองสี่หนึ่ง จับคู่ให้ หกสองสาม หกสองหนึ่ง หกศูนย์สาม หกศูนย์หนึ่ง สี่สองสาม สี่สองหนึ่ง สี่ศูนย์สาม แล้วก็สี่ศูนย์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นตารางของเมื่อวานแอดยกมาค่ะ แอดยกมาเพราะว่ากลัวมันออกค่ะ กลัวมันออกนะคะ เมื่อวานนี่กลัวมันออกก็เลย ยกขึ้นมาค่ะ เพราะว่ากลัวบางทีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะไม่ได้กลับไปซื้อตารางเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวตามใจฉันแล้วก็จับในนี้ค่ะ จับตัวที่ยังจับไม่ได้ทุกคนหาลองจับดูนะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง มียังมีแล้วนะคะ บางทีแอดจับไม่ได้ หกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง ยังไม่มีเลย เอานี่ไง โอ้ตกใจหมด สูตรนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาหุ้นได้ มันมันเด่น สี่ห้าหนึ่ง นะคะ มันเด่น สี่ห้าหนึ่ง แอดก็เอาหนึ่งไปให้ ใครไม่ชอบ สี่ห้า ก็ไป ห้าหนึ่ง ก็ได้ไป สี่หนึ่ง ก็ได้นะคะ พรุ่งนี้หวยไม่รู้จะเป็นยังไงทุกคน โอ้เหนื่อยเหลือเกินเนาะหาหน่อย ก็พิจารณากันดูค่ะ จอบๆซ้อมๆแนมๆดูก็ได้นะคะ ว่ามันพอไปตัวไหนบ้าง รอบไหนพอลงก็ลงค่ะ แต่ส่วนมากของแอดนะคะ จะเข้าเออ ที่มันเข้าดีๆนะคะ ตามสูตรก็คือนอยปกแล้วก็นอย วี ไอ พี ค่ะ แต่ว่าช่วง สองสาม วันมานี้ก็ก็รวนเหลือเกินค่ะ ใครจะไปสู่ตูเออนอยไหนก็พิจารณากันดูนะคะ เพราะว่าแอดก็ให้นอยรวมๆเนาะ พอให้นอยแยกแล้วแบบ พอให้สูตรนี้มันกระโดดขึ้นไปตัวนั้น ตัวนี้ เอฟ ซี ก็จับทางไม่ได้นะคะ ก็เสียดายกันไปเนาะ เดี๋ยวแอดจะหัดทำดูค่ะ เดี๋ยวลองทำดูนะคะ แต่เอาวันนี้ไปก่อนนะคะ เอาไปพิจารณากันดู ลองศึกษากันดูค่ะ ลอง ถ้าไม่ชอบอย่างนี้ก็นี่ตัดใหม่ได้เลยนะคะ ในตารางจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะ หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ นะคะ หก สอง สี่ สอง ตัวข้ามฟากนะคะ จะเป็น หก หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะคะ หก สาม สี่ สาม นะคะ เอาไปพิจารณากันดู อันนี้คือในตารางนะคะ ในตารางก็ออกดีนะคะ แต่วันนี้ตารางหูยตารางตายมากเลยค่ะ แอดไปเอาตารางอะไรมา มันก็เหมือนที่ทำทุกวันนะคะ อุ้ยตารางวันนี้ งงมากค่ะ แต่ก็อาจจะมาวันพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ ชอบตัวไหนก็พิจารณาดูค่ะ ชอบตัวไหนก็พิจารณาดูเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ลองศึกษาดูค่ะ ฮานอยต้องมีแนวทางนะคะ ไปเลขชอบตามใจฉันไม่ได้นะคะ เพราะว่าแอดเคยแล้วค่ะ สมัยใหม่ๆ สมัยแบบ โอ้ย ตัวนี้มาแน่วันนี้นี่ ซื้อเลขบ้านเลขรถอะไรนี่แหละค่ะ ไปคนละทีบเลยค่ะ ซื้อเป็นอาทิตย์ยังไม่ถูก ก็เลยมาลองศึกษาดู อ๋อ คือมัน มันจะแบบ มันก็ต้องพอมีสูตรนิดนึงอะค่ะทุกคน ต้องลองหยิบจับนู่นนี่นั่นดูค่ะ ไปตามใจฉันไม่ได้ฮานอย นึกอยากซื้อตัวนี้นอกจากดวงจริงๆค่ะ นอกจากดวงจริงๆ เหมือนพวกเลขธูปเลขอะไรอย่างนี้เออ อันนั้น โอ้ อันนั้นน่ะดวงจริงๆค่ะ ถึงจะแบบ แต่ถ้าแบบทั่วไปนี้ต้องสูตรค่ะ ฮานอยต้องสูตรนะคะ บางทีสูตรก็พาตายนะคะ เอาไปพิจารณากันดู ถ้าสูตรนี้ไม่เดิน กลับไปดูสูตรเก่าพรุ่งนี้ได้ เมื่อวานได้เลยนะคะ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วเนาะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ